ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มีเมนูของกินเมืองเมืองของกินบ้านเฮา เลยว่าแต่ว่าจะคือเชฟน้าเล่ทำเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีเมนูไอ้มนต์ลองโชว์เลยเหรอครับ ตัวใหญ่ขนาดไหน นี่ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ เอาอันนี้คือเอาใบจะไคร้ก่อนเนาะ
ครับคัดเมือกมันออกก่อน
เอาใบจะไคร้คัดเมือกมันออกครับ บางแถวบ้านผมบางถ้าบ้านเฮาใจนี่ก็ไอ้มนใบ บะฟัก ใบนาดกะใบอย่างก็
มันหลายอย่างเนาะ พวกใบจะจ้ามันจะแจ้ได้หมดนะ
ใบที่มันหยาบๆนะครับ มีสองตัวนะครับทำตัวนั้นก็จะได้เดี๋ยวดูตัวนี้กันครับ
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวหนึ่ง
ครับ คัดเอาเมือก
คัดเมือกมันออก
อันนี้ป่านาแต่ไปสูบบ่อยายนั่น นี่ครับ ผัดเผ็ดสูตรนาเลใส่ดีปีเหมือนเดิม
เนาะ
จะได้รอติดตามครับเดี๋ยวล่างแล้วเราไปคั่วๆแล้วก็เตรียมเครื่องมาครับ นี่ครับพร้อมไปทำเป็นเมนูแล้วครับรอติดตามนะครับ อ๋อนี่คั่วแล้วก็ เอาไส้ แต่ปลาโรงเรียนได้มาเองเนี่ยนะขังไว้หลายวันเกินกว่าจะมีโอกาสได้มากินวันนี้มันกำลังช็อกของเจ้านี่ก็เลยเอาใส่ตู้ไว้แล้วก็ตอนเย็นก็มาผัดเผ็ดครับ
เริ่มได้เห็นวิธีการปาดคอเริ่มกับตัวนี้
ผัดเผ็ดปลาไหล
<coughs> ตัวที่สองตัวที่สองเนาะ
ปลาไหลใหญ่นี่ครับ ต้องจะมีคมๆเนาะ ปาดคอมันนะครับชุบ
เฉือน
มันตายแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็แหล่ง คนเมืองบนห้องมาแหล่ง แหล่งแล้วก็ตุ๊บกว่าครับนี่ไอ้มน
เดี๋ยวผ่าเอาไส้ออกก่อนครับ เอาไส้ออกก่อนเนาะ
เอาใส่ทิ้งเหรอ ถ้าทิ้งบอกลุงเด่นเถอะ
มันมีติกินดี
ผม
หลายอยู่
จะจองไส้กัน ครับ
นี่ก็หยิบออกเอาไส้มันออกเนาะ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมตุ๊บตรงไส้เนี่ยโหเนาะ แล้วก็ต้องหามีดใหญ่ๆมานะครับบุบหลังมัน
ทีนี้ก็
มันต้องล่างนะถ้าล่าง
บ่มีมีดบ่มีมีดก็สากก็ได้พอตุบเนาะ
ใส่โคกอย่างนี้นะ
ครับสากเนาะ
ผัดเผ็ดปลาไหลครับวันนี้
ก็กินตึงวันเนาะวันตรงนี้เนาะ
เอาสากมาผม
สาโคกกะ
สากนะครับเอาสากเดี๋ยวเอาสากมาผมตุบ
เดี๋ยวไปหาสาโคกนะครับ ครับครับ
ได้แต่มาปลาเรียนไงนะ
ซื้อเขาจะลง
ครับ มาละนั่นเลยมาละตุ๊บเองเลยครับ
มันจังเขา
ตุ๊บกระดูกกลางมันหายไปเนาะ
แตก
แตกเนี่ยเขา <laughs> เครื่อง
คนที่ชอบกินปลาไหลถ้า
เข้าไปเนื้อกลายเป็นเนื้อไปเลยเนาะ
สุดยอดปลาไหลนี่ปลาที่อร่อย
นี่เขาใส่แปลงปลาไหลอย่างว่านะ
ครับ
มาผมลองเนาะ
ย่าง
เนี่ย
แล้วก็กกเป็นท่อนๆนะ
ปลาไหลย่างกันเลยตุ๊บแบนเลยมันเลย
ตุ๊บมันกระดูกมันแตกเนาะ
เดี๋ยวเอาเครื่องก่อน
แต่บะล่างกันนะครับแต่พยายามทำสะอาดแล้วเขาจะบะล่างเพราะว่ามันจะจาง
เลือดมันสิ ละลาย
ตุ๊บมันแปะๆ แล้วก็ไปซับมันเป็นชิ้นๆก็
เดี๋ยวเมนูย่ำย่ำหัวหมูอีกเอ้ยหูหมูอีก
ลองไปดูสูตรเครื่อง อ๋อนี่ครับ
โอเค
ครับ
โอ้มีดเอ้ยมีดเอ้ย
เดี๋ยวเราไปซับเลย
ทางวะทาง
ปล่อยแต่กี้ต้องไปทางเลย
ครับสูตรเดิมของน้าเล่ครับ
มีขาจับบ่เลย
แต่ว่าสูตรของน้าเล่ก็ดีไปอย่างใส่นะครับใส่ชุดเครื่องเทศ
ถ้าว่าบ่มีก็
อ่ะพี่เอาบอกมา
ทางเหนือด้วยนะ นั่นเลย
เต็มกระทะอยู่เนาะ
อันนี้ เฮ็ดตามอุปโลกขึ้นมาคิด
แต่ว่าอร่อยอันนี้จะน่าจะเป็นภาค5หรือว่าซีซั่น5นะครับเนี่ยภาคเนี่ย ผัดเผ็ดปลาไหลเนี่ย
ใส่ไปนั่งหลังมานี่
มีชุดเครื่องเทศนิดนึงนะครับแล้วแกก็จะโขลกพริกแล้วก็ผสมกับพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาด
ความเข้มข้นอยู่
มันจะได้รสชาติ
อันนี้ความแสบมันเอาไปยิบไว้อย่างหันเอาแต่อันนี้ออกใบหม่อนนี่
มีกะปิก่อนทะเลใส่กะปิด้วยก่อน
นะ
เออเอาใส่ไป
ครับ
สิมา <laughs> จอกจอกแจ๊กแจ๊กอย่างดี
จกไปจักอย่างนั้นเพิ่นว่า
เออ
ครับ
น้องหัวก็บอกว่ายังมา
พริก
เพราะว่านี่
เครื่องเทศแล้วก็ปลาไหลเฮาเนี่ยครับ
เน้นความเข้มข้น
แต่โอ้โหน้องเล่พัดจนเข้มข้น
ใช่ไหมครับ
สุดยอด แล้วก็ไฮไลท์ของงานคือใส่ดีปรีนะบ่มีที่ไหนบ่มีที่ไหนเหมือน
ว่าทำรายการนั้น
แต่ว่ามีแฟนคลับเป็นหลายคนเอาไปทำตัวละผ่านขอส่งการบ้านมาให้โรงเรียนเพราะว่าผัดเผ็ดใส่ดีปรี
ละ
นี่ผมมีพริกไทยหนุ่มแล้วนะเนาะ
มื้อนี้ละมันเริ่มออกแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่พริกไทยพริกไทยหนุ่มอ่ะ
พี่ไทยนุ่มก็มีในตู้ครับ
ตัวนี้แท่นี่ตัวนี้มันรสชาติเดียวกัน
แต่ว่าดีปรีอร่อยกว่า ดีปรีอร่อยครับเดี๋ยวมันต้องลองชิมหมึก
แต่ดีปีก็โอเคแต่ว่ารสชาติมันจัดจ้านนะแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
ออกตลอด
นั้น
พริกไทยนี่มันจะ
ว่าตอนนี้มาจาก
พริกไทยเนี่ยรสชาติมันจะ
แน่นอน
ร้านอาหารอยู่นี่
อ่อนมาอีกนิดนึง
พี่ไทยก็มีเดี๋ยวผมมาให้ในตู้เย็น
แต่สีสันมันก็โอเคนะ
ครับ
เอามาเสริมอะไรคือว่าเฮ็ดมันเต็มสูตรคิดใดได้เอาใส่นั่น
เดี๋ยว ใส่ให้แบบครบเต็มสูตรเลยครับ
<laughs> ต้องเฮ็ดให้มันเสริมต้องเพิ่มอรรถรส
ครับ เดี๋ยวให้สลาบนตำน้ำพริกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำพริกล้อบนโคกแป๊บหนึ่ง มีเครื่องเทศพริกนั่นเลยใส่กระเทียมเยอะใส่ตะไคร้เพิ่ม
ตำอะไรสักแก่บ่ได้ใส่เกียร์
ของสูตรของนั่นเลยนะ ของแต่เกลือนะครับได้เกลือต้องเป็นหลักนะครับ
เดี๋ยวพอใส่อยู่มัน
มันแหละบ่ป้อนมันล่ะ
ค่าเด็ดพริกอยู่
ใส่เกียร์ให้น้อยมันจะ
ต้องเอาสูตร
ตำแหลกไว้นะ
ใช่ใช่มันจะตำแล้วที่จริงอาหารทุกอย่างนะครับเกลือเป็นหลัก
แหละบ่ป้อนเนาะ
ครับ
บอกว่าจะเล่าวะ
ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ
ใส่กะ
ซื้อไปเขาแน่
มัน
แต่ยาฆ่าเชื้อต้องไม่เห็นหน่อยกัน
ต้อง
บ่เห็นจัก
เรื่องปกติอยู่
เนาะ มีทีมงานอยู่เบื้องหลังครับ
ตอนที่มาแรกนะ
ตามน้ำพริกมาแรกครับ
ไฟเตือนเนี่ยเราว่าใส่เกลือแล้ว
ใส่เกลือเลยครับ
สองช้อน
ฮะ
พอแล้ว
เดี๋ยวอีกเติมต้องปรุงอีก
เอ้ยช้อนเดียวพอเผื่อพริกแกงมันเค็ม
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม
ครับครับเผื่อพริกแกงมันเค็ม
เดี๋ยวค่อยเติม
ของนักเรียนนี่ผมจะเน้น
เพราะว่ามันต้องครบสูตรนะ
กระเทียม
กระเทียมเยอะๆตะไคร้ บุดโรยด้วยใบกะเพราพวก
นั่นเองถ้าได้ใส่ตะไคร้
นี่นะครับสุดยอดเดี๋ยวรอดูหน้าตามันครับ
เดี๋ยว
ครับน้ำพริกกับน้ำในตีนี่คือไฮไลท์ของงานคือนี่ครับ เม็ดดีปลี ดีปีจริงๆแต่ก่อนนั่นเลยถามว่าผัดเผ็ดก็เราจะเอาดีปีเนี่ยมาใส่ครับผมว่ามันน่าจะเข้ากันเลยมันหมดใจอ่ะแต่ว่าพอได้ชิมว่าใช่ก็ <laughs> ยิงช่วง อันนี้แป้งๆนะเองก็ เม็ดพริกไทยครับอร่อยอันนี้อร่อยกว่าเม็ดพริกไทยอีกมันจะเผ็ดจัดจ้านดีมันจะแบบ มันเข้าเครื่องแกงของผัดเผ็ดดี แล้วก็มีก้อยหัวหมูสั่งแจ็คมันมาซอยให้นะครับ ก้อยหัวหมูนะเอาจิ้มนะครับ
กระชายผักชี
ครับ เรามาดูพริกแกงนี่ที่โขลกเองครับส่วนหนึ่งต้องโขลกเองต้องเยอะๆแบบนี้นะแล้วก็นั่นเลยเขาก็จะเอาพริกแกงของ
แล้วก็กะปิ
ที่เขาซื้อมาผสมเข้าไปเนาะ
เพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสันตอนเอาไปผัดนี่มันจะหอม ครับ จิ้มหัวหมูหัวหมูก็ออเดอร์กันไปเรื่อยๆไปวิถีบ้านทุ่งเขาครับ
โอเค
พอแล้วพอแล้วไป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 
แล้วก็เอาพริกแกงกันใส่เลยใส่เลยก่อนพริกแกงของนั่นเลย
เอาสะกอนที่ให้มันเอาไป
เอาละ
แล้ว
เตา
อ๋อยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
อุ้ยบ่ไอ้
<laughs> เอาหน่อย
เปลี่ยนแก้วใหม่ซะบ่มัก
แก้วน้อย <laughs> แก้วมันน้อยมันเกิน
มันบ่ายเนี่ย
จนน้ำเกลือกะ
บ่มันบ่ายเนี่ย
เออแก้วมันน้อยเออครับเอาแก้เออครับใจไปเลยครับ
แก้วใหญ่เขาลิ้นหน่อยก็ได้อยู่ มันบ่ายไง
แก้วมันน้อย
เออแก้วน้อยบ่มักอีหลีเลย
เออ
อืม
นี่ครับ
บ่มัก เอาม่อน
ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย จืดเนี่ยครับกินข้าวบ้านเฮามันต้องแบบประมาณนี้เลย <laughs> มันมีอาเลยกันนี่
บ่อาบ่เออ <laughs> บ่ต้องอาต้องเออ
อ้าวช่างแจ็คจัดไปครับกำลังเลิกงานมากันกำลังมากินข้าว
อันนี้ก็ ซอยผ้าเลยก็ได้ตัวผ้านี่เสริมตัวนี้ก็จะได้
ผ้า
อืม ซอยหูหมู
ผ้าย้ำนั่นเลยก็
ย่ำย่ำหมดแล้ว
แม
ครับเออค่รับซอยบางๆแล้วก็
น อากับย่ำเหมือน บอกคนละอย่างกัน
มันแค่ย้ำหัวหมูเนาะย้ำหัวหมู
เนาะ
นี่ไม่ได้ขูดเนาะ
ครับเดี๋ยวเวลาเหลือเอาเตาแก๊สละ
บ่มันแล้วแล้วละ
รอ
มันบ่ได้ขูดได้หยังเขาจะมาเผามันเดี๋ยว
ตั้งกระทะเลยครับ
ก่อนนี่เติมถังนี่เติมแก๊สใน90บาท
ครับผม มาถึงวิธีทำแล้วครับลองดูสูตรนั่นเลยนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนถังนะต้องเอาไปเติมหมดนะ
จริงๆมันผมก็ไม่เห็นสูตรนี้ที่ไหนนะแต่ว่าแล้วชิมเราจะรู้สึกว่ามันอร่อยมากเดี๋ยวเราดูครับจะใส่น้ำมันเยอะๆแล้วก็พริกแกงแกนี่ก็จะเติมน้ำมันเติมกระเทียมเติมอย่างเยอะๆครับลองดูครับ
90 บาทเรียบร้อย 100กว่า
อันนี้น่าจะเป็นผักห้าแล้วมั้งผัดเผ็ดปลาไหลสูตรบ้านๆบ้านทุ่งครับ ใส่น้ำมันเข้าไป ครับ นี่ครับ ตั้งน้ำมันตั้งกระทะมาแล้วเขาก็เอาพริกแกงที่แกโขลกนะครับ
นี่ เอามายำอย่างเดียว
ใส่ไปเลย
ตัวนี้ก่อน
หนักอยู่แล้วเนี่ยหนักพูดเลยครับ
อ๋อคั่วพริกแกงที่เขาคั่วเองอู้หอม ครับหอมหอมพริกอ๋อแล้ว
พอแล้ววะ
พอมัน
ผัดเผ็ดปลาไหลมีกลิ่นของเครื่องเทศทั้งสมุนไพรทั้งนี้เลยเออหอมนี่ครับ ครับพอผัดตอนนั้นหอมแล้วเขาก็ใส่พริกแกง
ได้ปลูกไว้สักปัน
ที่ซื้อตามตลาดเพราะว่า
เพราะมันจะสีสันมันจะดี
หามาอยู่ก็จะปลูกอยู่หลังไว้อยู่ละ
เขาจะได้สีสันโอ้แต่หอมจริง
ตายเนี่ย
สูตรของนั่นเลยนี่จะหอม
หาเกียร์มาอยู่
แล้วก็ไฮไลท์ของงานคือดีปลีนะครับ
มันจะกินหอมไปเลย นี่ถึงกับไหม้
หอมแป้หอมแป้
เติมน้ำมันอีกหน่อยนะ
อืม
พอดีครับเติมน้ำมันอีกหน่อยหนึ่งครับ
เพื่อนน้ำมันไอ้ขาด
ครับหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อย
ลงเลงไปหน่อย
ใส่ไปนิดนึงชึบ
หนึ่งครับ โอเคโอเค
หอมแล้วครับ ครับ ผัดเครื่องแกงจนหอม แต่ต้องไฟอ่อนๆนะครับ ตอนนี้เราพอนี่เร่งไฟแล้วครับก็จะทะเลไปเติมน้ำเข้าไป นะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ
โอเค วางตวงเกลือ
เดี๋ยวจะให้ดูตอนเติมน้ำเข้าไปครับ เติมน้ำแล้ว มันแตกมันเนาะมันแค่มันแตกมันหอม มันก็หอมกับควันเข้าก็เต็มหน้านี่
งั้นก็รอ
<laughs> เดี๋ยวเราเลยจะใส่ ปลาไหลเขาแล้วครับ ตัวนี้ไฮไลท์สำคัญปลาไหลนี่ตีวันไปสู้บอลนั่นนะแต่ผมได้เอาคลิปลงคือกรรม ปลาได้ไปเยอะ
อย่างนั้นก็โอเค
ได้แต่ว่าได้ปลาไหลสองตัวใหญ่นะครับใส่ปลาไหลเข้าไปเลยครับ
คือเราคนเป็นครั้งคราวห้ามคนมากมายเดี๋ยว
ครับ ข้าวสวย ฮ้อนๆสำหรับคนชอบปลาไหลนี่ นี่ครับ ข้าโท หอมเดี๋ยวถ้าเจอไอ้ดีปีกับเจอใบมะกรูดใบกะเพราเข้าไปนะครับ
ไม่ต้อง คนมาว่าได้เดี๋ยวเนื้อจะเละก่อน
ปรี๊ดเลย อ๋อปลาไหลแม่นปลาไหลมันเป็นเนื้ออ่อนนะครับ จะได้รอที่ตามครับ โอ้โหหอม หอม ครับว่าตัวนี้ครับกำลังหอมแบบน่ากินแบบสุดๆเลย
เออเอานั่นละเอาพริกใส่เดี๋ยวจะล้างไอ้หม้อนี่มาเอาเทนั่นน่ะคนใส่หม้อนั่นก็ได้
แกจะผัด แต่บ่ได้ค้นบ่อยนะครับ
เทน้ำออก
เดี๋ยวเราก็จะมียำหูหมูสูตรตามเมืองนี่นะช่างแจ็คมาจัดการให้ครับ
คนใส่หม้อนั่นละ คนใส่หม้อนั่นเลย หม้อของมัน เดี๋ยวให้มันสุกแล้วก็เติมน้ำ สุกหน่อยแล้ว
หอมมากอะผมหนีจากเตานี่ผมได้เลย
กำลัง เอาให้ไล่ท่านแต่นี่อยู่อีกประมาณ5 นาทีให้ไล่มาก
นี่ครับรอติดตามครับ เดี๋ยวครับนี่ครับ
เราไปครับ ต้องไปค้นหาค้นหา
ใส่น้ำ
คั่วมาประมาณ5 นาทีน้าเล่ก็จะเติมน้ำนะครับ
ต้องค้นหา โอ้โห
หอมแต่ใช่ไหม
โอ
ถึงแม้จะเป็นผัดเผ็ดแต่กว่าจะต้มแล้วก็หนอนสุดนั่นเลยมันจะใส่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
้
มัน
แสดงว่าอันนี้ยังกินยำหมูว่ามัน
จะเปื่อยไปเอง แล้วมันก็จะแห้งมาพอดีนะ
โอเค
ตอนใส่ผักใส่อย่างเข้าไปครับ
หลังจากใส่น้ำแล้วประมาณอีก5 นาทีให้มันเดือดพล่านๆแล้วก็ค่อยใส่
ผักที่เราเตรียมไว้
ผักที่เตรียมไว้
แสดงว่ามันต้องมีรสเด็ดประชันด้วย
ครับ สุดยอด
วันนี้ปิด
ครับปิดเลยครับ
โอเค
ปิดเสร็จเขาก็จะพามาดู
อีกประมาณ
ครับไอเนื้อของเขาไออ้อมปลาไหลเขาแกงอ้อมไอผัดเผ็ดปลาไหลเขาโอ้อย่ามา <laughs> ลิ้นหวานแล้ว <laughs> ผัดเผ็ดปลาไหลเขากำลังได้ตีครับ เรามาดู ยำหูหมูนี่หูหมูใหญ่แต่คลิปตีแกงผักขี้เหล็กมาครับมันเหลือเยอะๆนะครับ จังแจ็คก็จะ ยำหัวหมูเนาะจังแจ็คเนาะ สุดนี่สุดเมืองครับสุดคนเหนือ
ช่าง
1,800
แจ็ค จัดเองวันนี้
พอแห้งแล้ว
ทางแจ็คจับทั้งเลย
หัน
เอ
เออน่า
นะซอยยิกๆนะครับพริกแดง
บ้านใส่เอามาบ่มันใส่ยี่ห้อนี้ซ้ำ
อย่าไปตบ
หลายคน
ตกกาจุดแดง
ตบมันจะปิว
จะได้เพชร
แต่ความเผ็ดมันกระจาย
ตัวเพชรว่ะ
ใส่พริกขี้หนูสวนพร้อม
แบบบ้านทุ่งบ้านทุ่งเลยนะนี่
นี่นะเนี่ย
แทนที่
ใส่นี่นะเนี่ย
สดๆนี่นะครับ
มันจะต้องอยู่ในหม้อ
ยิกๆช่างแจ็ค
เดี๋ยวเจอลูกโดนจะตาย
ใช่ยิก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 ทำยิกยิกครับเอามือยิกยิกเอามือ
เจอลูกโดนจะตายเดี๋ยวอ่ะ
เออเอาเดี๋ยวละเอา
เนี่ยครับ
โอเค
มันท้องแมนแมน
เจอลูกโดนตายเนี่ยมันหนอก
เนี่ย
แมนนะ
ลงหม้อปรุง
ใช่เลยเอา
ครับ ลองมาดูหม้อเขานี่กับน้ำต้มหัวหมูละใส่เข้าไป
จัดตัวนั้นกันจัดตัวนั้นกันตัวนี้ยังจัดท่านใน
เดี๋ยวใส่เลยครับ
เรียน
ชุดยำ
เออ
นี่ยำไปบ้านถุงได้นะแต่ว่าไปกินร้านอาหารจะมีขายที่แล้วมันจะลำสู้ที่
มีขี้เหล้ามาแยกกิน
เจอโดนจะตายเดี๋ยวนะ
ไปเจอลูกโดดตรงนั้นนะ
ที่เรา ก็มักแซ่บเนาะ
นี่นะครับใส่ไป
อ่ะ น้ำหอม
กระเทียมดอง
กระเทียมดองจัดไป
ปลา ซอสใส่
ใส่เลยครับบีบมะนาวปืด
เป็นบ่วะ
ไอ้นมเมืองน่านก็เป็นนมเมืองลำปูนเมืองลำปาง
ไหน ไหนหาไหน
มันพะเยา
เมืองพะเยา
พะเยาลำปาง
เมืองพะเยากับเมือง
นี่ไอ้บาวพะเยาแล้วนี่กับบาวลำปาง
ลำปาง
ลำปางหนา
เออลำปางหนา
นี่กับบาวเจียงไฮ้มาป้ากันใส่เลยครับ
พะเยาบางลำปางหนาไอ้หลวงพ่อ
บีบไปเลยครับ
ได้เลยนะ
เดี๋ยวดูหน้าตาดีๆกัน
คน
วันนี้ มันแกเดินเคียงเนี่ยเดี๋ยวก็
ใช้น้ำปลานะครับน้ำปลาก็
เออเรียนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แล้วน่ะใส่อย่างนั้นน่ะ
โอ้ใส่ตัวนั้นนะ
ใส่อย่างแกนน่ะใส่อยู่กะ
ใส่ไปเถอะใส่ไปเลยครับ
นี่ครับ
นี่นะพระเอกของนาเล่เนี่ยนะเดี๋ยวส่วนโตตัวนี้นะพระเอกของนาเล่นี่
25 บาทเลยหมดเลย
บอกค่าน้ำปลาไง
ครับใส่เลยครับปื๊ดไปเลยครับ
นี่มีราคาเนาะ
นี่นะครับน้ำปลา
เข็มกินมาได้
ได้อยู่ได้อยู่ที่ผมชิมละใส่ผงชูรสไปหน่อยหนึ่ง้
เอ ยขอแถมหน่อยขอ
ปาดเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
แถมหน่อยเฮ้ยขอแถมขอแถมหน่อย
ไปแถมเด็กกับมันลงเว็บแล้วก็ตายกันได้เหรอ
แถมได้แถมได้แถมตามสบายครับใส่เลย
เดี๋ยวขอแถมอีกเลย
เอาหมูหัวหมูใส่เลยครับก็นี่จะได้กลนแต่ไม่
น้ำผมลองใส่เดี๋ยว
มันต้องจิ้มนะผมดองหน่อย
โอเคนะ
น้ำลองใส่ละ
โอเค
ใส่แล้วครับ
ใส่ละโอเคละเอา
แซ่บ
ใส่เลยทางแจ็คเอา
ปรุง
รับประกันความ
ต้มเนาะ
หัว
แซ่บ
น้ำพอละ
แต่ว่าโอเคก็ใส่
เอาใส่ไปเลยอ่ะ
ฮะ
ใส่เลย ใส่แฮมกิม
ยำต้องเปรี้ยวๆหน่อยนึง
เดี๋ยวจะให้ดูตอนใส่หัวหมูเข้าไปเลย
รับประกันความ
เดี๋ยวครับส่วนตัวผมขอเกลือนิดนึง
อ๋อเกลือ
นี่ขอเกลือ
เออ
จริงๆย้ำเกลือไปลักเนาะอย่าไปเกินแล้วกัน
ขอเกลือนิดนึง นะเพราะว่าเกลือนี่มันจะบ่มีรสคาวเค็ม
เออ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
มัน บ่มีคาว
กลมจะได้ตีละเดี๋ยวก็เอา หูหมูเขาใส่เลย
อืม
ชิมกันต้องชิมหน่อย
เพื่อความมั่นใจ
หมูหมี
จางพี่ก็ครับ
สั่งพริกอ่ะสั่งพริกอ่ะ
เดี๋ยวก็เพิ่มพี่ก็ได้ใส่เลยนี่ครับ
ได้ ไปจะโดดนะหู
ครับ
เออจึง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 
น้ำบุเพชรหรอก ลูโดดนะหูไปจะได้
คือบอกว่าเสียบเสียบไปแล้วถึงเจ้า
อืม
มันมาทันได้ปรุงเลยเนาะ
อ้าว
นี่กลนเลยครับ
โอเค
ปาดโต้นี่
บุเพชรหรอกจะโดดแล้วหูไปจะได้
เดี๋ยว อันนี้ นี่ชะลอไว้หน่อย เดี๋ยวเอาไว้
หัวหมูมันต้มมันแล้วก็เป็นหมูใหญ่มากหมูแก่มาก เนื้อมันแน่นมากเนื้อมันแน่นแล้วเวลาห่อมา
เนื้อ เหนียวเหนียวนุ่มปลาได้เลยเขาต้มมาต้ม
เหนียวนุ่มแล้วห่อมายำไว้นะครับ ยำไปบ้านๆเท่านี้
แต่ มีเหตุผลว่าหมูแก่ไม่ให้มันจะล้ำนะ
หมูเท่าอีกกับห้องหมูเท่าอีกอะ
อันนี้คือต้มผมต้มแต่ว่ากับเป็นชั่วโมงละ นี่ครับ ถึงเวลา
กินแบบหมูหมูอะนะเห็นทำหมูหมูนั่นนะ
ปาโถหน้าตานี้มานี่ครับนี่ครับหน้าตาของมัน ยำหัวหมูอ่ะช่างแจ็คจิ้มเลยจิ้มต่อ
จิ้มมาได้เลย
ใส่เลยทั้ง
จิ้มได้เลย
จิ้มเลย
ช่างแจ็คช่างม่อนละไอ้นมเมืองลำปางเอาช่วยก่อน
ช่างมุนอ่ะจิ้ม ลำปาง หนุ่มลำปาง
ไอ้นมลำปางก่อน
จุดปังเด้อ
ลำปางพะเยา
โอ้แต่งหน้าล้ำได้เหรอ
บ่ใช่ลำปางลำพูนนะลำปางพะเยา
อืม
แต่มะนาววะแบบ
ทำเองก็ต้องหวานล้ำไง
แต่มะนาววะ
โอเคนี่คือรสปานกลางเนาะ
อืม
คน
ถ้าจะให้อร่อย
พอแล้วมันถ่ายทอดสดไป
ที่บ่กินก็โอ
จับ
แล้ว
เคครับ
เฉพาะบุคคลนี่ต้องเติม
เขาอยากหยังเขาใส่เอาเองได้บ่เนี่ยเขาหันถ่ายทอดสดแล้ว
แต่ว่าถ้าคนชอบกินแบบจัดๆก็คืออาจจะเติม
พริก
เติมพริก
พริก
เอาไปเติมให้
เติมน้ำปลาได้
ตะกี้พริกมันไม่ได้ซับละเอียดไงมันเลยช่างแจ็คชิมกันอย่าเพิ่งใส่เดียวชิมกันกะ
เออ เออ
บอกว่าปาดให้ปาดเปลือ
เอาปลาตัวจิ้มเลยครับ
ปาดเปลือ
แต่ว่าสักแจ็คนี่
จิ้มแล้ว
ปาดเปลือ
สอบเปรี้ยวแล้วล่อแล้วเนี่ยเตรียมเลย
อันนี้สอบเปรี้ยวเพชร
นี่ครับชุบ
อืม
โดนคำแล้วเหรอ
เอาลูกโดดหน่อย
นั่น สวยเลยหยิบเลยหยอมหยอมเลยหยอมเลย
เอาลูกโดดเอาลูกโดดเอาลูกโดดเลย
พอได้อยู่พอได้อยู่
หยอมเลย
เอาลูกโดดเลยครับ
หยอมเลยหยอมเลย
พอได้อยู่
พริกเป็นเม็ดเลยครับนี่
น่ะโดดเข้าโดด
นั่นน่ะ อืม
จุ๊บ
อืม
ป้าสุด
โอ้
สุดยอดปากมันนะ
ทีนี้ไหนยาฆ่าเชื้อมาไหนอ่ะเอายาฆ่าเชื้อหน่อยเหรอ
อื่นน้ำลายนะเอ้าไหนล่ะ
ยาฆ่าเชื้อช่างแจ็คหน่อย
จางจางจางต้มอยู่
ไหนล่ะอันนี้ใส่เลย
จางส้ม จางส้มใส่เลยครับ
จางต้มหน่อยจางมะนาว
จางมะนาวใส่เลย
จัดเอาเต็ม
เอา
ครับเอาใส่แบบหุ่นถูกปากเขาแหละ
เอาคนน้อยเอา ยาฆ่าเชื้อเอา จัดนี่
ถ้าให้นาเรศวิจารณ์นี่ขนาดท่านที่เชี่ยมนี่นาเรศจะขอแถมมาอีก
โดดบอก
ไอ้ปุ๊บฝา
แม่น
ไอ้โดดบอก
น้ำเงินเลยฝาสีชมพู
เอ้ยอย่าเฝ้าร้ายนี่ก็ได้
อันนี้
เอ้าเกลือนี่เกลือ
เอาอันนี้เกลือนะครับเกลือ
นี่คนละครึ่งเด้อคนละ
ถ่ายทอดสดแล้วเป็นยัง
อันนี้เกลือ
ครึ่งเด้อ
ไอ้
คนหลายเด้อเก็บมาได้เด้อ
คนครับนี่เกลือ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 มันเป็นยังเกลือ
แค่มากินแต่ว่าปรุงแต่งที่หลัง
เออนั่น
นี่เกลือ
เอาแซ่บแล้วก็แซ่บไปเลย
แล้ว
ได้กินเนี่ยกินนี้ล้ำๆไหมครับ
ยังมาเอารอบสามอยู่
เอามีด
ของแก้มเราเนาะ
แต่ว่าน่ากินเนอะน่ากินน่ากินน่ากินแต่ครับ
ถ่ายรอบสามอยู่
นี่น่ากินแต่ครับ เดี๋ยวเขากับลอมจิ้มพร้อมกับผัดเผ็ดปลาไหลได้เนาะ
บ่ไอ้ แต่เรียกว่าฝีมือบ่ปานใด
ต้องเดินกันน้ำลายปุ๊น้ำลายปาดนะครับ <laughs> น้ำลายปาดนะ
ฝีมือปรุงแต่ง
ครับ
หอมใส่
จิ้มมันนั่นเสร็จเรามาดูของนาเลครับนี่ปาดโถนาเลห้องเขา ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
เอาว่ามันเรื่องเหมือนเขาคิดอะไรกันเลย
จึ๊บ นี่ครับสุดยอด โอ้ไฮไลท์ของเขา
จากนั้น
อันนี้คือไฮไลท์จริง
ก็สุกแล้วเนี่ยก็
ๆดีปลี
มีปลีโรยไปเลยครับ
ครับ ใส่เลยครับ
ตรงหางลง
เพราะว่ามัน หลังจากนั้นคือเอาใบมะกรูดใส่เลยแล้ว
ปาโท
มันมีอีกผักอย่าง ที่ต้องเลยมะกรูดโรยหน้าเลยมันจะได้
ใส่ดีปลี ใส่ใบมะกรูด ครับ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป คนเบาๆเนาะ คนไหม
สมอง
ป้าตัวถ้ามีข้าวเหนียวเอ้ยข้าวสวยร้อนๆสักจานนะ หรือเป็นกับแกล้มแม่บ้านทุ่งนี่ก็สุดยอดครับ ปิดได้ไหมปิดแก๊สได้ไหมเราเอาใบกะเพราใส่ก็จบแล้ว
ยังไม่ได้ปรุงรสเลยนะเนี่ย
อ๋อยังไม่ปรุงอีกเหรอโอ้ทำไมผมดูผมก็หิวจน <laughs> ตาลายนะครับ อุ้ยน่ากินอ่ะ
เกลือน้ำปลาอะไรยังเกลือผงชูรสอะไรยังไม่ได้ใส่เลย
แต่ว่ามันก็เข้มข้นแล้วล่ะ ดูจนน้ำลายปื๊ดแล้วครับ
แล้ว
เติมผงชูรสเติม
พริก พริกสดต้องโขกด้วยนะ
ไม่ครับใส่เลยครับใส่กับใบกะเพราละ
มันจะมาซอยเลย
สูตรนี้ผมมีรสดีผมมีผงปรุงรสเลยนะแต่
ซอยยามเดือดจังเผ็ด ต้องโขกนี่มันจะอร่อย
ไม่มี
อร่อยแบบบ้านๆนะครับ
ใส่อีสานตา
เกลือผงชูรสแค่
อีบอกว่าใส่เลย
อันนั้นมันสูตร
นั้นพอ
เนี่ย
มันตุบแล้วให้มันแตก
ของไทยพุ่นมันยาว
ดับไฟได้เลยตอนนี้
ครับ ปิดแก๊สปุ๊บ
มันจะแยกสมกับเผ็ด
คนคลุกคลิก
โถ
แล้วก็
คันเขา
พร้อมเสิร์ฟ
ถือไอ้ที่พริกเข้าซอยพริกสดเนี่ย
ปาโทปาโทปาโท
มันดีอยู่ ตอนนี้เขากินมัน
โอเค นี่ละเขาละผัดเผ็ดปลาไหล
เดี๋ยวผมขอข้าวเหนียวฮ้อนๆผมขอจิ้มกำ จะได้เป็นการจบคลิป โอ้โห น่ากินครับ
ครับผม จบเสร็จ
โอ้โห
พิธี ในการผัด
อยากให้เพื่อนๆมาจิ้มไผ่ว่างไม่เอาใจให้กับแวะมากินได้นะครับ ดีเมนูต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับ ชิมหมดโรงเรียนเดี๋ยวชิมหมดเลย ถ่ายไปกับน้ำลายไหลปิ๊ดๆไปตามชิมมันกัน
จะเบียดอยู่
ใจครับ ข้าวเหนียว นั่นเลยไปทำงานเกาหลีกี่ปี มันก็กินอร่อยยิ่งไหม อาหารไทยมันจะมีเน้นสมุนไพรเน้นเครื่องเทศ เน้น เนี่ยไอ้
รสชาติ
มันเข้มข้นครับ สะใจ
มันควบครึ่ง
แต่อร่อยเข้มข้นแต่
ควบครึ่งของไอ้นั่น
ที่ผมยังผมเคยป้านสูตรนี่แต่ว่าสูตรนั่นเองนี่ ผ่านครับ นี่ก่อนเดินนั่งกินกันต่อครับขอบคุณเพื่อนเข้ามาที่ตาม
โอเค เดี๋ยวจับวงใหญ่อันนี้วงเล็กก่อนเนี่ยเดี๋ยววงใหญ่กันมากวันนี้เคลียร์พื้นมันนะ
โรเต้ จังก็มาจิ้มอร่อยมาก ไม่เอาเจียงไฮ้ลองอินไปเลยเลยว่าลุงเด่นแล้วกินผัดเผ็ดสูตรนี่จะไปซอสปลาไหลหรอ
เก็บตา
<laughs> อร่อยมาก ชิมดู มันก็เข้มข้นจริงครับ
ชามกลาง
ครับดู นี่หม้อ โถ
อันนี้ไม่ต้องอ้อมงานนี้
สุดยอด ครับ
เอาพุ่นๆไปเลย
ครับ
เต็มเต็ม
ครับ ผมก็หิวตามแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับยำหูหมูเนาะหลังจากนั้นโอ้นี่ทำไผ่เพชรกับท้องกัวพี่ขี้หนูสวน
ไปที่นี่
เบอร์
โอ้โห
<laughs> ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามโรงเรียนขอตัวช่วยกันต่ออาจจะไม่ได้เห็นตอนกินเพราะมันเหมือนเกินเดี๋ยวจะมีคนดู <laughs> ขอตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปขอดูให้ดูในกรรม ข้าวเหนียวฮ้อน
บ่ได้จิ้มพอเนี่ย
ๆอ๋อ อ่ะ ช่างมดจิ้มแล้ว ช่างมดจิ้มกำ
ลองเจอโดนเด้อ
เอายาฆ่าเชื้อให้นิดเอาเข้าแห่จานของเราเด็กโคตรเข้าแล้วครับเนี่ย
นี่นะคือว่ามันจะเป็น อย่าง
จะได้
ว่าง่ายๆคือว่า มันครบอ่ะ
ครบกว่า
เครื่องเทศมันครบ เนาะ
เต็ม
เครื่องเทศมันครบปุ๊บนี่มันก็โอเคนะบ่มี ว่าจะข้าวจะอย่างนั้นมันครบอ่ะ
ผมเขาภาคห้านะไอ้มนอยู่ข้างบ้านมาสักเตือนแต่แกนี่อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างหัวเนี่ยมันได้มาสักเตือนมากินกันภาคห้าภาคหกกัน
ภาคหนึ่งมาได้ไง
เดี๋ยว
ภาคใหม่เล่นกลับใหม่
เดี๋ยววันหลังเอ้ยวันหลังเขาไปพุ่น ไปเอาป่าชนซ้ายเนาะ
โอเคครับ
เอ้ยมีโมงป่าชนซ้ายอยู่ครับไปก้อยป่าชนซ้ายอยู่น้ำกกเลย
ปลากล้วยนะ
กล้วย
ไปหากล้วย
แซ่บ
โอเค
เดี๋ยวนะครับ
นี่เด้อเจ้าของไอ้พื้นที่นี่นะไป
ไปขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ตามอย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับน้าเล่สุดยอดนะ
คนแซ่บแซ่บ
สุดของน้าเล่นี่สุดยอด
มาบ้านนี้
ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวมาดู
ต้องเร่งนะ
ปลากล้วยนี่ชอบไอ้แดดเดียว ทอดกันเราหมด
ก็นี้มาเขาไป